สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับต้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้ ต้อมจะพามาทำ อาหารพื้นบ้านนะคะ อันนี้ใครรู้มั่ง อะไรเอ่ย มันคืออะไร นะคะ มันคืออะไร ใครตอบได้มั่ง มันคืออะไร อันเนี้ย ถามหลายคนแล้ว คนแถวภาคอีสานอะจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไร ส่วนมากจะรู้ทางภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ แล้วก็น่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือทางกำแพงเพชรนครสวรรค์อะไรเงี้ย เขาจะรู้จักกันแล้วเขาจะชอบกินกัน อันนี้ต้อมชอบกินมาก อันนี้คือ มันเป็นคล้ายๆผักนะคะ เป็นไข่ผำ เขาเรียกว่าผักไข่ผำนะคะ มันจะอยู่ในน้ำสะอาด แล้วเขาจะไปซ้อนขึ้นมา มันจะกินคล้ายๆเทาของภาคอีสาน มันจะกินคล้ายๆกัน ค่ะ จ้ะ ส่วนผสมนะคะ ที่จะทำกับไข่ผำวันนี้ก็คือจะมีน้ำปลาร้า แล้วก็ผงนัวอะไรปกตินะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลาแล้วก็จะใส่เป็นน้ำกะทินะคะ ไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลย อ่า ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำกะทิลงเข้าไปเลยนะคะ โอ้ยน้ำกะทิเสียป่ะ เทน้ำกะทิลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ รอให้น้ำกะทิ เดือดนะคะ แล้วก็คน คนก่อนนะคะ คน ให้น้ำกะทิ เคี่ยวให้น้ำกะทิเดือดก่อนนะคะ นี่เราก็รอให้น้ำกะทิเดือดก่อน อ่า พอน้ำกะทิเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ เราใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ อ่า ใส่พริกแกงลงไป ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็คน คน เคี่ยวไปให้พริกแกงมันหอมกับกะทิก่อนนะคะ เคี่ยวลงไป แล้วให้เดือด พอเราได้กลิ่นหอมแล้ว พอได้กลิ่นหอมแล้วเราก็ ใส่ พระเอกของเรา ไข่ผำนะคะ ลงไป ผำลงไป แล้วก็คน
แล้วก็เคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ อ่าพอเดือดได้ที่แล้วนะคะเราก็ใส่เครื่องปรุงกันเลยค่ะ ผงชูรส นี่นะคะ ผงชูรส รสดี น้ำปลานิดหน่อยนะคะ น้ำปลา พระเอกของเราคือน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ไปเลย แล้วเราก็คนเคี่ยวให้เข้าที่กันอีกทีนึงนะคะ
ตอนนี้แกงไข่ผำก็ได้เสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกว่าให้ใส่ใบ โหระพาลงไปด้วย ตอนสุดท้ายตอนจบนะคะ นี่ เดี๋ยวจะมองไม่เห็น ไม่ได้ตักออกมาเยอะนะคะ นี่นะคะ เป็นแกงไข่ผำแบบนี้ นะคะ นี่ อ่ะ เรามาลองชิมกันดีกว่าจะอร่อยไหม ควันกำลังออกอุ้ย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  ดูนะคะมันจะเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้ นี่นี่มันจะเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้ นะคะ ใครเคยกินคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ อืม อร่อย มันจะกรุบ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  อืม อร่อยจริงครับ อันที่เป็นใบโหระพา ร้อนควันขึ้นช่วยๆเลย อืม อร่อย นะฮะ อืม ไม่ใหญ่ กำลังร้อนๆเลยค่ะ อืม นะครับ นะฮะ อืม มา ตักมาชิมก่อน อืม อร่อยค่ะ สำหรับวันนี้ต้อมก็ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็มาแชร์วิธีทำไข่แกงไข่ผำนะคะแล้วก็ ภาคไหนรู้จักมั่งเอ่ยใครรู้จักมั่งใครเคยกินก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ ฝากติดตามทางเพจคู่รักพาแซบนะคะทางเพจ YouTube คู่รักพาแซบนะคะแล้วก็ ผ่านทาง Facebook นะคะคู่รักพาแซบเหมือนกันนะคะช่อง Facebook นะคะ <coughs> ช่อง YouTube ขอโทษทีค่ะไอ ช่อง YouTube นะคะ คู่รักพาแซบเหมือนกันนะคะแล้วก็ทางเพจคู่รักพาแซบผ่านทาง Facebook นะคะแล้วก็หน้าเฟซหลักของต้อมก็คือจะเป็น ชื่อน้องต้อมเงินล้านนะคะฝากเข้าไปติดตามแล้วก็กดดูกดแชร์กด subscribe กระดิ่งดิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อมแล้วก็แฟนของต้อมเป็นเพจคู่รักพาแซบนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะกับ แกงไข่ผำหมดไปแล้ว แกงไข่ผำ อร่อย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ